นั่งมาได้ประมาณสามสิบสี่สิบนาทีแล้วพี่น้อง เริ่มเห็นภูเขาแล้วตอนนี้
ไม่กล้ากิน
บรรยากาศก็ทิวทัศน์ทางนอกก็สวยงามดีพี่น้อง สวยงามดี สิเป็นภู ภูเขาอยู่ไกลๆพู้นเห็นไกลๆ
แล้วบ้านพี่อยู่ไหน
อันนี้ อั่น บ่รู้ว่าเพิ่นสร้างมาได้จักปีแล้วพี่น้องเอ้ย
อ๋อถ้าตื่นช้าได้เลย
สถานีรถไฟอยู่ เวียงจันทน์ เวียงจันทน์ไปวังเวียงไปหลวงพระบาง เพิ่นผ่อนแล้วสงสัยสิฮอดสถานีแล้วบ่เนาะ เพิ่นคือผ่อน
เนี่ยจะไป
สิฮอดสถานีวังเวียงแล้วบ่
ว่าจะนอนสี่ทุ่มจะนอนเที่ยงคืนสี่สิบ
ผ่อนลงผ่อนลงแล้วแหม
จะตื่นตีสามเลยตื่นตีสามสี่สิบ ออกจากบ้านตีสี่สิบนาทีอะไปถึงหมอเหลวตี
ก็หาก็สามสิบนาที
แล้วก็
ออกมาสามสิบนาทีพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่ารถ รถผ่อนแล้วตอนนี้ ช้าช้าแล้ว
นั่นคือเครื่องออก
มันยาวดี
แต่จริงๆมันออก
มีอยู่แปดตู้พี่น้องเอ้ย แปดตู้เก้าตู้พู้นแหละ
อ๋อ
มีสองชั้นเลยพี่น้อง อยู่เทิงพู้น อยู่เทิงก็มี
ไปเสร็จพอเราจะเอาไปสองคนคือเปิ้ลมาเล้งจากที่ไม่มีใคร
ฮอดสถานี อั่นวังเวียงแล้วตอนนี้
ก็เลยไม่มี ไปเป็นสองคนสุดท้าย
แม่นบ่หรือบ่แม่น ไม่ใช่ คิดว่าพี่น้องแต่บ่แม่น ฮอดหม้องเปลี่ยนราง อ๋อ เข้าห้องน้ำบ่
เอาแล้วพี่ไปถ้ำสีลุงว่า
คิดว่าฮอดวังเวียงแล้วบ่แม่น
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ຂະນະນີ້ຂະບວນລົดไฟຂອງພວກເຮົາໄດ້ຢຸດຈອດຊົ່ວຄາວ ໃຫ້ທ່ານຜູ້ໂດยສານອົດໃຈລໍຖ້າ ຂໍຂອບໃຈ
อ๋อ
ทำอะไรอ่ะ
คือจอดล่ะ
女士们、先生们，现在是
มายาก
停车，请各车厢乘务员借厢请
ทำอีกเหรอ พี่
车厢注意安全。
อยากเดือดมึน
รุ่นไหน
Ladies and gentlemen, now the train is temporarily stopped.
อุ้ย
ยากอยู่
เข้าไปรหัสอะไรเข้าไปรุ่นที่เท่าไหร่
เอาถ่ายเลยเขาจะให้เข้าไปเลยให้เราไปเลย
รามรุ่นแรกหนึ่งสี่พี่รุ่นที่เท่าไหร่ทำไมเข้าช้าล่ะ
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານ ຊາຍ ຂະນະ
เคยไปบ่
นี่เรียนรามรุ่นสาม
ນີ້ຂະບວນລົດໄຟ ຂອງພວກເຮົາ ໄດ້ຢຸດຈອດຊົ່ວຄາວ ຂໍໃຫ້ທ່ານ ຜູ້ໂດຍສານ ອົດໃຈ ລໍຖ້າ ຂໍຂອບໃຈ
ซื้อมาสนอนซื้อมาให้ได้แต่เงินให้ เอาแบบสิ
บอกเอาอั่น
ทำอะไรอยู่
女士们、先生们，现在是停车，请各车厢乘务员借厢出车厢，注意安全。
โออิชิเด้อบอก
เรียนอะไรมาการศึกษาผู้ใหญ่
Ladies and gentlemen, now the train is temporarily
ก็เก่งเนาะเอาอย่างนี้ดีกว่า
<laughs>
เป็นยาค่ะประเทศแย่เลย
จอดชั่วคราว
แหมนี่ รับกันในหลวงราชินีนะ
จอดชั่วคราวพี่น้อง
รุ่นสามรับที่สวนพร
คิดว่าฮอดวังเวียงแล้วคือสิไวแท้วะ บ่แม่นพี่น้องยังบ่ฮอด โอ้ย เป็นภูเขาทางนั้น บรรยากาศพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างๆทางตอนไปเพิ่นสิเจาะภูพี่น้องมันสิเป็นภูแล้วเจาะเลย นี่เห็นบ่พี่น้องมันสิเป็นภูนะ
อ๋อตรงนั้น
เรือนคนอยู่ไกลๆอื้อคือคักแท้นะ เจาะภูเลยแหม เจาะภูข้าว เข้าอุโมงค์ เข้าอุโมงค์พี่น้อง เออเข้าเข้าอุโมงค์ตอนนี้
<laughs> อาจารย์นั่นเอา ออกแล้ว
ออกแล้ว
อันนี้เพิ่งรู้เมื่อวาน ไม่รู้ช้าจัง
ปึ๊บ
อ๋อถ้าตรวจแต่ต้นก็รู้แล้ว
ใกล้จะหอดว่าเอา
ตอนที่ถ่ายอันภูเขาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
ບັນດາ ທ່ານຍິງແລະທ່ານ ຊາຍ
มืดตึ๊บเลย
ຍິນດີ ຕ້ອນຮັບບັນດາ ທ່ານຜູ້ ໂດຍສານຂຶ້ນນັ່ງລົດໄຟ E M U ພະນັກງານຈຸລົດໄຟຂໍແຈ້ງໃຫ້ທ່ານຊາບວ່າ ການສູບຢາພາຍໃນລົດໄຟ ຈະເຮັດໃຫ້ລະບົບແຈ້ງເຕືອນອັກຄີໄພຂອງຂະບວນລົດດັງຂຶ້ນ.
มืดตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย
จอย
เพราะยังไงมันก็คิดเงิน
แล้วใส่ปีนใหม่
ชามอย่างนี้แหละเหมือนกันเลยอย่างเงี้ย
หรือว่า มันใส่ปีนเก่า
เดี๋ยวข้ามสะพาน
อันใหม่
ใหม่ปีใหม่แล้วมันมีเพลงดัง
คือฝนที่ตกพี่น้อง บรรยากาศ สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ไอ้ด้าน ทำเพลงหน้าเหมือน
อืม เพิ่นผ่อนความเร็วลงแล้วพี่น้อง กำลังสิเข้าสงสัยสิเข้าอุโมงค์อีกแล้ว จะเป็นหยังห้วยน้อยหรือจะเป็นเซน้อย อาจจะเป็นเซน้อยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ สุดงาม ก็คือฝนตกนะ อืมพี่น้อง
นั่งหามันคือดำ
อืม เขาอุโมงค์อยู่บ่
ชาย พวกเฮาใกล้จะถึงสถานีวังเวียง กรุณาให้ผู้โดยสารที่จะลงรถให้มายืนรอท่าอยู่ประตูทางออกทางหน้า ตามทิศทางที่รถมุ่งหน้าไปของตู้โดยสารเพื่อเกียมลงรถ สำหรับประตูด้านหลังของตู้โดยสารแม่นใช้สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นรถ เนื่องจากการจอดรถอยู่สถานีมีเวลาที่สั้น ถ้ายังบ่ฮอดสถานีเป้าหมายของท่าน กรุณาอย่าลงรถ เพื่อบ่ให้เป็นผลกระทบต่อการเดินทางของท่าน ขอขอบใจที่ท่านให้ความร่วมมือ
อืม งามแฮงเลยพี่น้อง
พวกเราใกล้
就要到了，
ไอ้ดาว
请您提前到本车厢运行方向前端车门等候下车。
วังเวียง
运行方向后端车门
ฮอดวังเวียงล่ะ
จะงาม
请留给上车的旅客。
วังเวียงขากลับมาจะได้อยู่วังเวียงเราจักคืนหนึ่งว่าซั่น
由于列车停车时间很短，未到站的旅客请不要下车走动，
อืม สุดยอดแฮง
以免耽误您的旅行。
อ๋อเดี๋ยวบางคะแนนข้างล่างงามมันมันเป็นภูภูอ้อมเลย
谢谢您的合作。万荣站
อืม
就要到了。
We are now arriving at Vang Vieng Station.
วังเวียง Station
Please go to the front door in the running direction of your coach in advance to wait for getting off,
สิฮอดสถานีวังเวียงแล้วพี่ น้อง ผู้ใดจะลง วังเวียงเพิ่นก็เตรียมให้ไปรอท่า อยู่
and leave the rear door to passengers who are going to board the
ประตู
ทางเข้าไปลง
car.
เราน่ะไปลงอยู่หลวงพระบางพู้นแหละ เพราะว่าขากลับจั่งสิมาแวะวังเวียง
Or walk around for passengers who have not arrived at
โคตรงาม
อ๋อวิวพี่น้อง
the station,
สุดยอดหลาย
so as to avoid delaying your trip. Thank you for your cooperation.
อื ม
We are now arriving at Vang Vieng Station.
ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ພວກເຮົາໃກ້ຈະເຖິງສະຖານີວັງວຽງ ກະລຸນາໃຫ້ຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະລົງລົດ ໃຫ້ມາຢືນລໍຖ້າຢູ່ປະຕູທາງອອກທາງໜ້າ
อืม งามแฮง
ຕາມ ທິດທາງທີ່ລົດມຸ່ງໜ້າໄປຂອງຕູ້ໂດຍສານເພື່ອກຽມລົງລົດ ສຳລັບປະຕູດ້ານຫຼັງຂອງຕູ້ໂດຍສານ
อืม
ແມ່ນໃຊ້ສຳລັບຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະຂຶ້ນລົດ ເນື່ອງຈາກການຈອດລົດຢູ່ສະถานีมีเวลาที่สั้น
งามบ่พี่น้องกดไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้ออืม
ถ้ายังบ่ฮอดสถานีเป้าหมายของท่าน กรุณาอย่าลงรถ เพื่อบ่ให้เป็นผลกระทบต่อการเดินทางของท่าน ขอขอบใจที่ท่านให้ความร่วมมือ พวกเราใกล้จะถึงสถานีวังเวียง
女士们、先生们，万荣站就要到了，请您提前到本车厢运行方向前端车门等候下车。
งามว่ะ
运行方向后端车门请留给上车的旅客。谢谢您的合作。万荣站就要到了。
We are now arriving at Vang Vieng Station.
ฝนลงล่ะ
Please go to the front door in the running direction of your coach in advance to wait for getting off, and leave the rear door to passengers who are going to board the car.
อื มหมอก ลง
หมอก
Due to the short parking time of the train,
เป็นหมอกพี่น้องเอ้ย หมอกลง อากาศน่า สิ
please do not get
อากาศน่าสิดีขนาดอยู่นอกนี่พี่น้อง
for passengers
อากาศน่าสิดีขนาด เป็นหมอกหรือเป็นฝนก็บ่มั่นใจคือกัน
to avoid
ก็สิเป็นหมอกหั้นแหละพี่น้อง
Thank you for your cooperation.
ตามกันบ่
We are now arriving at Vang Vieng Station.
วังเวียงพี่น้องวังเวียง วังเวียงนี่สิเป็นเมืองที่มีภูอ้อมเลยพี่น้อง
บันดาท่านหญิงและท่านชาย พวกเราใกล้จะถึงสถานีวังเวียง
เพิ่นกำลังสิเข้าสถานีวังเวียงแล้ว
กรุณาให้ผู้โดยสารที่จะลงรถ ให้มายืนรอท่าอยู่ประตูทางออกทางหน้า ตามทิศทางที่รถมุ่งหน้าไปของตู้โดยสารเพื่อเตรียมลงรถ
เพิ่นสิลงวังเวียงล่ะ
สำหรับประตูด้านหลังของตู้โดยสาร
อืมโอม
แม่นใช้สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นรถ
นี่
เนื่องจากการจอดรถอยู่สถานีมีเวลาที่สั้น ถ้ายังบ่ฮอดสถานีเป้าหมายของท่าน กรุณาอย่าลงรถ
หมอก ขาวเบิดเลยพี่น้อง
เพื่อบ่ให้เป็นผลกระทบต่อการเดินทางของท่าน ขอขอบใจที่ท่านให้ความร่วมมือ พวกเราใกล้จะถึงสถานีวังเวียง
อืม
ไม่เย็นเลยว่ะไม่มีแอร์
女士们、先生们，万荣站就要到了，请您提前到本车厢运行方向前端车门等候下车。运行方向后端车门请留给上车的旅客。由于列车停车时间很短，
มาสถานีวังเวียงพี่น้อง
未到站的旅客
เพิ่นก็สิจอดให้
请不要下车走动，
ผู้ที่ลงวังเวียงเที่ยววังเวียงก็
以免耽误您的旅行。谢谢您的合作。万
ลงนี้
โรงเรียนมันใช่มันมันมีบ่บ้านพัก
荣站就要到了。
มี มี
We are now arriving at Vang Vieng Station.
วังเวียงคือดินแดนที่สวยงามอยู่นะ
Please go to the front door in the running direction of your coach in advance
เอามามาแบบแหวนคืนหนึ่ง บ่
แม่ นอาจสิแว่
to wait for getting off, and leave the rear door to passengers who are going to board the car.
ค่อย ไป ค่อยสิเบิ่งสองสามมื้อ
Due to the short parking time of the train,
อืม อื้อฮื อ
please do not get off or walk around for passengers who have not arrived at the station, so as to avoid delaying your trip.
มั่วไปเบิดเลย
Thank you for your
สามสี่สองเนาะ
มันถ้ามันจอดตรงนั้นจะถ่ายรูป
กำลังนักท่องเที่ยวกำลังสิขึ้นมาพี่น้อง
โคตรไวเนาะแป๊บเดียวเฮ้ยฝนตกบ่
按车票对号入位，随身携带物品请放在行李架上，较大物品
เบิ่ง
请放在大件行李架处，行李架上背包侧兜内的水杯、雨伞等物品请取出，
บรรยากาศพี่น้อง ภู ภูเขา ส่วนหลายพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นสิมาเที่ยวหลายพี่น้องเอ้ย
以免掉落砸伤他人。
พี่น้องฝั่งไทยเพิ่นสิมาเที่ยวหลาย
列车前方停站是
อยู่ในอั่น รถไฟนี่ก็มีหลายอีหลีหลายคนพี่น้องอยู่ด้านหลังนี่แม่น
琅勃拉邦站。
Ladies and gentlemen,
เพิ่นเว้ากัน
passengers who have just boarded the train, please be seated according to the seat number on your ticket. Please put your belongings steadily on the specified racks or the luggage room on the far end of the coach.
อืม พี่น้อง
Please take out the cups, umbrellas, and other items in the side pockets of the backpack on the luggage rack to avoid the dropping and hurting others.
อืม พี่น้อง
ไปอย่างละอย่างละ
We are now arriving at Luang Prabang Station.
สถานีต่อไปหลวงพระบางพี่น้อง
ບັນດາທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ ສຳລັບທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຫາກໍຂຶ້ນລົດ ກະລຸນາເຂົ້ານັ່ງຕາມບ່ອນນັ່ງລະບຸໃນປີ້ລົດໄຟຂອงທ່ານ ຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານນຳກະເປົາ ແລະ ເຄື່ອງຕິດໂຕຂອງທ່ານໄວ້ໃນຊັ້ນເກັບມ້ຽນເຄື່ອງຂ້າງເທິງຂອງບ່ອນນັ່ງໃຫ້ໝັ້ນທ່ຽງ ສຳລັບຈອກນ້ຳ ຄັນຮົ່ມ ແລະ ເຄື່ອງອື່ນໆ ແມ່ນບໍ່ໃຫ້ເອົາໄວ້ຂ້າງເທິງ ໂດຍໃຫ້ຮັກສາໄວ້ໃກ້ກັບໂຕທ່ານ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ຕົກໃສ່ຄົນອື່ນໄດ້ຮັບບາດເຈັບ ສ່ວນກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່ຂອງທ່ານ ໃຫ້ວາງໄວ້ຈຸດວາງກະເປົາຂະໜາດໃຫຍ່ທີ່ທາງລົດໄຟກຳນົດ ສະຖານີຕໍ່ໄປແມ່ນສະถานีຫຼวงพระบาง
女士们、先生们，
ฝนตกกัน
刚上车的旅客，请按车票对号入位。随身携带物品，请放在行李架上。
ฝนเริ่มมาแล้วพี่น้องฝนตกแล้ว
较大物品，请放在大件行李架处。
เป็นข้าวไร่บ่เพิ่นปลูกข้าวไร่
行李架上背包侧兜内的水杯、雨伞等物品，请取出，
มั่วไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
以免跌破损伤他人。列车前方停站是琅勃拉邦站。
แม่นหมอกตกสมจังเลยนะ
Ladies and gentlemen, passengers who have just boarded the train,
บรรยากาศแบบ
please be seated according to the seat number on your ticket.
หลักล้านวิวพี่น้อง เอ้ย ยอด
Please put your belongings steadily on the specified racks or the luggage room on the far end of the coach. Please take out the cups, umbrellas, and other items in the side pockets of the backpack on the luggage rack to avoid the dropping and hurting others. We are now arriving at Luang Prabang Station.
ฝนตก
ບັນດາ ທ່ານຍິງ ແລະ ທ່ານຊາຍ ສຳລັບທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຫາກໍຂຶ້ນລົດ ກະລຸນາເຂົ້ານັ່ງຕາມບ່ອນນັ່ງລະບຸໃນປີ້ລົດໄຟຂອງທ່ານ ຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານນຳກະເປົາ ແລະ ເຄື່ອງຕິດໂຕຂອງທ່านໄວ້ໃນຊັ້ນເກັບມ້ຽນເຄື່ອງຂ້າງເທິງຂອງບ່ອນນັ່ງໃຫ້ໝັ້ນທ່ຽງ
ตกข้างเบียร์
อ้าพี่น้องเอ้ยวิวงามแฮงมันสิเข้าอุโมงค์อีกแล้ว วังเวียงพี่น้องเอ้ย
โตก็ได้
เรือนมันก็หลังบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยนะ คือเห็นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่รอบ รอบภูอยู่พี่น้องเอ้ย ภูน่ะรอบอยู่ อยู่ในล้อมภูนี่
โอ้อ้าวมีหมอกป่ะนะ
อืม
คือควันแท้เอาขึ้นอีกก็ได้ดาว
อื้อฮือ
จะถ่ายก็จอดลงลงลงถ่าย
หมอกอะนะ ควัน
แต่จริงๆตอนบ้านแล้วก็ได้
ยังบ่ได้
อะไรไอ้นี่มันเหมือนน้ำท่วม
ยังเปิดยังบ่ได้ยังปิด
น่าจะดับ
ยังบ่ได้ยังปิดอยู่
ทางนี้ทางนี้งามแฮงพี่น้อง ทางนี้มันสู้แดดไป ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ พบกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง